Daniel!
Ja.
Ja, hier. เอ้ย Mama ga werken ละ De zulke dingen. ครับ โอ้ จักแม่นอีหยังเนี่ยบ่สวย Achter de bank. โอ้ โอ้ Wacht maar. โอ้ โอ้
Kijk hier,
แต่งตัวไปรับจอบ เขาเอาหลานมาฝากนอนนำคืนหนึ่ง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ย่า ย่า เจ้าสิไปออกกำลังกายติพะนะ บ่ บ่ได้ออกกำลังกาย ข้อยสิไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานติ เสียงเพิ่นถามปู่เพิ่น ปู่ ปู่ พ่อสิมาฮับจักโมง ปู่เพิ่นก็ตั๋วหลาน มื้อแลง เอ้า ข้อยต้องนอนนี่อีกคืนหนึ่งติพะนะ <laughs> ปู่เพิ่นก็สำคัญอีหลีเด้ <laughs> นี่ได้บอกหลานว่านอนนี่ เขาสิมาฮับมื้อแลง Ja. Wie is dat? Daniel. Kusje wangen. Huh? Kusje wangen. Klik, klik. Papa helpen ไป.